กินยาไประยะยาวจะมีผลอะไรกับร่างกาย เราจะประเมินผลดีและผลเสียเสมอ เช่นในกรณีที่เป็นคนไข้ของหมอที่ติดเชื้อ HIV อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคนไข้ตัดสินใจที่จะไม่รับประทานยาต้านไวรัสหมอก็จะแนะนำให้เขาเห็นผลลัพธ์ก่อนว่าถ้าไม่รับประทานยาต้านไวรัสเพราะกลัวผลข้างเคียงของยา แล้วคุณกลัวผลข้างเคียงของการติดเชื้อ HIV ไหมอะ จากการติดเชื้อฉวยโอกาสหรือว่าโรคมะเร็งที่สัมพันธ์กับโรคเอดส์เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายาแต่ละตัวมันมีผลข้างเคียงแต่เราก็ต้องชั่งผลดีและผลเสียของโรคที่คุณเป็นเองกับผลข้างเคียงที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นจากยา แต่ถ้าไม่รักษาเลยล่ะ มันจะแย่กว่าหรือเปล่า แล้วก็ผลข้างเคียงแต่ละอย่างเนี่ยก็สามารถจะติดตามได้ คือเราไม่ได้แบบว่าสั่งยาแล้วอีก2 ปีเจอกันซะหน่อยถูกป่ะ เดี๋ยวเราก็เจอกัน มีอะไรก็เราก็จะมีการติดตามค่าเลือดเพื่อจะดูเครื่องยนต์ของคุณว่าทำงานเป็นยังไง ต้องปรับระดับยาตามการทำงานของเครื่องยนต์ในร่างกายคุณหรือเปล่า ถ้ามีผลข้างเคียงอื่นๆก็อาจจะแวะเข้ามาบอกกันได้